สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้มาเยือนกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ
ถิ่นน้ำคล้ำ
น้ำดำ เมืองกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาตั้งแต่ตี 4 กว่าๆ เนาะ ออกโตจากสกลนครมาตี 4
เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวนี้ถึงสำนี้แล้ว
โอ้ย ลงงมเลยสบาย
มาทีมงานเมียจมนะครับ
มัวลงนี่นาน
กำลังเตรียมพร้อมอยู่นะครับ พรานป่วย
ลงถึงบ่ น้อยลูกชายแล้วก็มา
พรานไก่ริมลิ่งอีก แซ่บเสย โอ้โห
มาไกลมาไกล
นั่งยืนยันยันลงยันยันเขาซับโตบ่นักกีฬา ฮะ เหงา
ไก่ผมมื้อนี้
เหงาบ่
น้ำเมาอยู่หรอ
ทีมงานสกลนครบุกนะครับ อำเภอนามนเนาะ
บ่ย่านหรอกครับ ใกล้
จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้
เอา
โอ้ บรรยากาศ กำลังเช็คเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ทีมงานเมียจุ่ม พรานจานวันนะครับ
สบาย ซิว
ซิวๆ มื้อนี้แม่นบ่
ลีลาการย่างตีไปมันบ้ากันลงบ่งใจกันลง
พัทยา ข่อยพาพัทยาก่อนภูเก็ต
เบิ่งงาน เบิ่งแปลงย่านอวกาศ ไก่ปลาแจ็คมึงไหวอยู่วะ มึงก็สิดอยเลืองอยู่เป่านะเป่าอยู่พี่
ช่วงเช้าก็อยู่ในช่วงกำลังเตรียมพร้อมนะครับ หนุ่มพีทของเรานะครับ เคยกวนบุญ พรานตั้มนะครับ จากบ้านจากเมืองมาใส่ขึ้นฮอดเมียมือค้ำข้างเนี่ย หรือว่ายังบ่สร้าง
ยังบ่สร้าง
ยังบ่สร้าง ผอ.ก็มานะครับ มื้อนี้เพิ่น โอ้
เสาน้อย
เสาน้อยแล้วมื้อนี้ ทีมงานก็กำลังกินข้าวเช้านะครับ เตรียมบำรุงร่างกายไว้ พร้อม จานวัน
กินแทนเมื่อคืนเนี่ย
พรานไก่มือเปิด ลุงติ้ง เชฟโลนะครับ น้องมุก พานนกนะครับ เบิ่งอาหารการกินเพิ่นก็ได้
เมื่อละ มาแล้วเมื่อ
ปลาขัง ได้การ ทอด
เอาแหกเอามานแล้ว
ลงแล้วพี่
เมื่อเราเอาข้าวเจ้านำห้าม
ไปซิมันนี่
ลายแล้วข้าวเจ้า
ขาดบ่ได้คือพานป่วยของเรานะครับ ค่อยๆย่างขย่อยขย่อยลงมานะครับ อาจจะกิ้งลงมาก็ได้นะครับ ถ้าเบิ่งช็อตเด็ดนะครับ ตัวเด็ดเลยครับตัวนี้นะครับริมริ่ง
โดฮา
นี่เรามาเยือน อำเภอนามนเนาะ ตำบลยังก็ตำบล
ตำบลยอดแกง
ยอดแกง อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาไกลมาไกลเดินทางมาตั้งแต่ตี 3กว่าๆตี 4เวลา ออกรถมาพึ่งฮอด
มาตี 3
ผ่านทีมงานก็กินข้าวกินน้ำนะครับ เตรียมตัวรอ นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไป ที่มาแล้วก็หาลงจองจับจองที่นะครับ ถ้าแพก็400เนาะ ถ้าบ่มีแพก็200นะครับ มีแพมีขาเนี่ยครับ400นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เตรียมตัว ถ้าเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นอะไรนะครับ มาต่างถิ่นต่าง ก็ มันเป็นป่าในน้ำนะครับเฮาก็บ่ฮู้ คนหลายนะครับหลายหลายรู้มาเรื่อยๆครับ ทางเทิง ยังพากันเตรียมตัวอยู่ครับ เฉพาะเมียจมก็10กว่าแล้ว ทีมงานเมียจม มื้อนี้เอาเงินมาให้ไทยกาฬสินธุ์บ่ต่ำกว่า 6-7 พันหมดแล้วครับมื้อนี้นะ ผ่านพิษนี่สบายมีสปอนเซอร์เนาะ
เอาตัวเขาไปหลายเทื่อแล้ว มาบ้านเขาเนี่ย
แม่นๆ
เพราะว่าทางคณะกรรมการเฮาจะได้ออกตรวจพี่ออกตรวจน้องด้วยค่ะ หาบ้านได้ซื้อบัตรกระเอิญทางคณะกรรมการ
เริ่มลงแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดเวลาแล้ว
อยากเห็นเตามันตั้งเป็นตัวจัง
ใหญ่บ้านยอดแกงณ บัดนี้ครับ
เปิดแล้วครับ โอ้ย โอ้โห
เอามันมากันทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหครับ สะดุ้งครับ
เอามันมากันพี่น้องเฮา
โอ้ปลา นิลหลายหลายครับ
เอาโศกหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออก คอยแกะคอยไงนั่ง
สุดยอดบรรยากาศนะครับนะบ้าน
เอาจวดพี่น้องจวด
บ้านละสี่ละห้านะครับ โอ้โห
โอ้บังแน่ ป่าอีหยังน้อน่ะน้อ เอามันหมานพี่น้อง ทุกท่านทุกคน
บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ
เอาเจ้าเขาผัวเขาเอ้ย
โอ้ย ไปแล้ว
เอาสู่เขาเลยสู่เขา ที่หนึ่งค่ะสาวเสือเขียวเฮาทำกองอำนวยการเปิ้นหมาน
โอ้โห
แม่ปากเขางาม
โอ้โหทางนี้ ยัง
เอาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
3-4 โล
ตกใส่เพิ่นบ่เมื่อยเนาะเพิ่นบ่หนัก
โอ้ยออกยัง เอา อยู่แล้ว เออ
ยอดพอยอดเอาจัว ขอบคุณทีมงานเจนิดจากขนองบัวใน
ตัวใหญ่นะครับ
โอ้แหเหลือง
วุบโอ้โห
เจอของไงแล้ว
4 โลนะครับ
เจอบึกแล้วผัวเขาเอ้ย เอาให้มันได้เด้อพอมึงเมียถ่าเลือก
โอ้ย แม่น
เจมา หาเจหน่อยในมือนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องกันแล้วกันนะคะ
เอ้าออกอีกแล้ว ปลามันยังแห้งอยู่นะครับ โอ้โหโอ้โหตักเหรอ โอ้ปลาลายลี ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนะครับ
เอามันม้วนนำกันพี่น้องครับคือโตพี่น้องเอาให้มันหมดคือโต
โอ้โห 4-5 ตัว
ทางคณะกรรมการเพิ่นกติดา
สะดุ้ง200นะครับนะคุ้มเลย
ผู้ใดควรหัวตัวร้อน
นะครับ
หัวเสียเมียหาย มี ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เอา
โศกหมานกันสุขคนได้ทีมงานเมียจม มานี่ก็ยังได้มาฟังข่อยจมอีก
โอ้ยออก
พออีน้อย ข้องกินน้ำไอเด้วัดแล้ว เอาให้มันได้ลูกเขาเอ้ยอย่าให้มันเสียชื่อเสียงทีมงานผอเด้อ
ปลาใน
เอาสู่เขาสู่เขา
โทษโทษโทษ โอ้โหตัวไง โอ้5 โลพุ่นละ
มาแม่นอยากได้ข่อยสองเถื่อ
นี่บ่ เพิ่นนี่บ่ อ๋อ5 โลพุ่นละโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห กวางครึ่งนึงครึ่งนึงลงเลยผม
5-6 โลละตัวเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ครับ ตัวเดียวเกินคุ้ม
เอารุ่นไปน้ำกันพี่น้องเฮาป้ลายี่สกเทศนะคะพี่น้องคะ
โอ มาละ มาแล้วมาแล้ว
4 โล รับตาเจ๊น้อยกะหูว่าอยากไปโตนตะสั่งดอก แม่นอีหลีพี่น้อง4 โลอีหลี เอาเกลือขี้ดินจักก้อนมันจะหนักง่าย4 โลนะคะพี่น้องคะมาได้มีปิดมีฝ่ายนะคะ
ไอ้ยังขึ้นไหนไอ้ยังขึ้นเบิ่งนะครับ ขอเบิ่งหน่อย โอ้เพิ่นมาหมดแล้ว โอ้ แห่เลยเนี่ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาอีกแล้วผม โอ้ฮื้อนี่บ่ฮื้อพักกันนี่ขึ้นบ่ครับมันนี่บ่
ฮะ
ฮื้อพักกันนี่ขึ้นบ่ โอ้ป่าอยู่นี่เนาะ
มันไม่มีหม่องตึกนะครับ
แม่น
ปกติว่า
ผมมาแต่สกลผมยังไปตึกน้ำหิมแหม เอาแต่ในนี่บ่นี่บ่ เอาแต่ในนี่บ่ โอ้บองเดียวนี่ ปื๊ดนี่ก็แม่นเรายับขึ้นมาแห่งหลายเพียงเทิง
ถ้าได้ปลาฮอดกลางอยู่ที่
สบายไปเห็นอย่างเนาะ นั่นเด้ สุดยอดเลย โอ้
ปลาอีหยังนี่ ปลา
ปลาไอ้ปลาในครับ
นี่ตัวนี้ไปสู้เนี่ยตัวนี้
จังว่าผมว่าตัวเดียวนี่
ไปแม่พันเอาเงินพันเอาเงินพัน
โอ้ย
แม่นครับแม่น
ที่ตัวบักใหญ่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่
ยังไม่ไปสองรองไข่ตัวที่สอง
น่าจะ
มาได้ที่หนึ่ง
อันนี้หาอยู่หรอก เดี๋ยวครับผมถามแฟนเดี๋ยวถุงมาใส่อยู่
บ่
ครับ
โอ้โหโชคดีโชคดี
เอามาทีนี้
อยู่บ้านนี่บ่ครับ
บ่ตกหรอกครับ
ทางไอเล่มันเป็นไง
มาแล้ว
ไก่ตัวใหญ่ว่ะ
พกขึ้นเอา
บ่แน่ครับบ่อันนี้
พกขึ้น
หาอยู่หรอกหาอยู่
ว่าเจ้าชนะหมูมะเดี๋ยวยกขึ้นตัวที่ท้ายลูกเลี้ยงจะจับยกขึ้นเดี๋ยวมันแล่นลงสาเด้อ จับขึ้นมาเด้อจับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ครับ
ครับครับครับเดี๋ยว
จ้าจ้าถ่ายเลยถ่ายเลยจ้าเสื้อเราเจ้าชนะแล้ว ใส่ไปดูหน้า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 
สุดยอดเลย
เดี๋ยวจะถ่ายดูไทยกันหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราขอถ่ายค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆ
โอ้เพิ่นจะไปสร้างครับ ใครได้ปลาใหญ่ ได้รางวัล
ครับผมบ่รู้กัน
เออไปเอาไปเอาเงิน
เอา6 โลครึ่ง โอ้สอง ฝั่งนี้ถือดีนะครับ ไส้ขีดขึ้นไปเลย
ฝากปูฝากยาเนาะ ยานยาบ่แพง
เซ่เลย
ขายเอาแต่เงินเมื่อบ่เห็นปูเห็นปลายาเพิ่นว่าสิตัว ไปหากินไปหยัง
โลละ 50 บาท โอ้ย มาน มาน มาน
ให้แน่จักหน่อย
จักโตนึงจังได้โล
เป็นจังได๋นะทีมงานแม่จมเฮา
คันว่าโลนึงมันไกลแล้วเด้
ขาย
มันไกลอยู่ มันสิพ้น 4 โล 5 โล เดี๋ยวอยากเอา 10 โล
มันจะเบิดหลายโตหลายเต็มแล้วล่ะ
โลละ 50 บาท
โล 50 ตามเพิ่นก็เอาโลด
ออนซอนตลาดปลาเฮาก็ขาย
ชุบ น้ำ
ปลานิลนะครับเด้อ ปลานิลโลละ 50 บาท 50 บาทเด้อครับเด้อ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาโล
ปื๊ด สะดุ้งเลยนี่
ปลาใหญ่ใจมันนิ่ง
มาแล้ว สะดุ้งบ่ยายนี่ อ๋อ ครับ มาเนาะ
นวลจันใหญ่
อ๋อ จักโลครับนี่
แม่นิตยาบ้าน
จักโลครับ
4 โล 6
4 โล 6
แม่นิตยาบ้านยอดแก้ว
250
มาแล้ว มาแล้ว
อย่าเฝ้าเด้อแล้ว ทีมงานสาวอื่นทั้ง พุ้นละมาแต่ทางไกล
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ก็ดี ทางกสิณเฮาก็ดี ขอนแก่น สารคาม ชัยภูมิก็ดี
ไซส์ 2 ขีด 2 ขีด อ๋อ โธ่ โอ้ ตัวนี้
ไปเอง บ้า เอาเข้าไปเนี่ย
โอ้ย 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 มันไม่ได้แม่น
เราเห็นบ่คือหมู่
นี่มัน
ไปละตุลังอีหยังสิคะเราอะ
โอ้ โอ้ สองโตโอ้ ป่วยไปป่วย
โอ้ มันน้อย มันน้อย มีไป มันน้อยกว่าของเขา อุ้มมา อุ้มมา เอาเลยสักลูกเลยไอ้ โอ้ อุ้มสองตัวเลยเป็นไง
ปลายี่สกได้สถิติจักโลแล้ว
ปลากำลังคึกคักพี่น้องเฮา
สมพอเพิ่นจะยืนฟ้อนอยู่ตรงนี้ ว้าว โอ้ย ลิ้น
เออ
แน่นอนดี
สุดจัด สุดจัด
ไมค์ไทสันขึ้นเวทีแล้วมัน
โอ้โห โห นี่
ตลาดกองเชียร์หลาย
เดี๋ยวๆ ขอรูปแน่
ปลาทั้งปีเด้อ
ขอไปรูปเลย เอาตรงลง
คู่แท็กค่อยลึก
ปลายี่สกกับปลานวลจันทร์มันเพื่อมันได้ลิ้น
เอาขึ้น 12 นาฬิกาจุด 00 น.
เดี๋ยว เดี๋ยว
ซับ
สองตัวเลย
บ้านญาติ
เอา
โซ่ขนาด โซ่ขนาด
อีก 1 ชั่วโมงโดยประมาณตอนนี้
ลุงติ้ง ลุงติ้ง
เอาตัวปลา
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับนะ คือสิใกล้เวลา คนก็ยังหลายนะครับ แต่ว่ามาไกลนะครับ แต่จะเดินเวลากลับแล้ว จะได้เดินทางกลับแล้ว คนยังหลาย ปลาก็ยังหลาย แต่คนหลายจนบ่มีหม่องลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ปิดแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ